อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่หญิง
อ่ะสามปีสามเดือนค่ะ
สามปีสามเดือน
ค่ะ
โอ้
สามปีสามเดือน <laughs> กำลังเริ่มผสมค่ะ
อันนี้ผสมใส่อะไรไปคะพี่หญิง
อ่าพี่ใส่ไม้ไปนะคะรอลุ้นว่าจะท้องหรือไม่
อ๋อก็คือแม่บุญดีนี่คือเขามาสายพันธุ์ไหนนอกจากพ่อพันธุ์ของเขาอะค่ะพ่อพันธุ์พ่อของเขาอะค่ะพี่
อ่าพ่อจะเป็นเงินอุทัยเหมือนกันกับพี่ช่อเงินเมื่อกี้
ค่ะเราได้ชมน้ำจิ้มแม่พันธุ์ของ Big Pooh Farm กันไปบ้างแล้วนะคะแล้วตอนนี้เรามาชมอีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งถือว่าแต่ละตัวไม่มีความน้อยหน้ากันคือจะได้ทั้งความใหญ่ความสวยงามกันคนละแบบคนละสไตล์
ค่ะ
อย่างตัวนี้คือแม่บุญดี
ค่ะ
อันนี้พี่หญิงได้มายังไงคะตัวนี้รับประวัติให้
เป็นแม่พันธุ์เป็นเป็นลูกคอกเหมือนกันค่ะ
อ๋อส่วนมากก็จะเป็นลูกคอกของพี่หญิงตลอด
ค่ะผผสมเอง ผสมอ่าไม่ใช่คุณหมอเองนะคะคือเลือกเลือกน้ำเชื้อมาผสมกับแม่พันธุ์ที่นี่เอง
อ๋อ แล้วแม่พันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มของพี่หญิงนี่คือพี่หญิงจะเลือกพ่อพันธุ์ผสมน้ำเชื้อ
ค่ะ ค่ะผสมน้ำเชื้อ
ว่าเราจะเอาพ่อพันธุ์สายพันธุ์ไหนมาใส่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
อย่างแม่บุญดีนี่คือเขาอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่หญิง
อ่ะสามปีสามเดือนค่ะ
สามปีสามเดือน
ค่ะ
โอ้
สามปีสามเดือน <laughs> กำลังเริ่มผสมค่ะ
อันนี้ผสมใส่อะไรไปคะพี่หญิง
อ่าพี่ใส่ไม้ไปนะคะรอลุ้นว่าจะท้องหรือไม่
อ๋อก็คือแม่บุญดีนี่คือเขามาสายพันธุ์ไหนนอกจากพ่อพันธุ์ของเขาอะค่ะพ่อพันธุ์พ่อของเขาอะค่ะพี่
อ่าพ่อจะเป็นเงินอุทัยเหมือนกันกับพี่ช่อเงินเมื่อกี้
อ๋อ
เป็นพ่อเดียวกันค่ะดูดูเนื้อตัวเขาจะเหมือนกันใช่ไหมคะแม่แม่แม่ก็จะเป็นสายอีสานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ สายอีสานอาจจะเป็น
อ่าเพชรอุดรเหมือนกัน
อ่าเพชรอุดรเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าฟาร์มที่บิ๊กภูฟาร์มนี่ส่วนมากแม่พันธุ์นี่ก็มาทางสายเพชรอุดร
ค่ะสายเพชรอุดรสายอีสาน
แล้วก็ทางฝั่งพ่อก็คือเป็นทางเงินอุทัย
อ่าเราเราจะเลือกเองตัวนั้น
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยที่จะอยู่ในท้องของแม่บุญดีก็คือเราใส่เจ้าไม้ไปแล้ว
<laughs> ค่ะใส่เจ้าไม้ไป
ทำไมถึงหันเหจากเงินอุทัยมาลองใส่ไม้คะพี่
อ่าเรามองเรื่องโครงสร้างค่ะเพราะว่าเนื้อตัวของบุญดีจะ
ค่ะ
smooth จะสวยอยู่แล้วลำตัวยาวหนาลึกหลังดี
ค่ะ ค่ะ
กระดานเขาหน้าตาก็อยากจะให้มันเปิดหน้าอีกนิดนึงประมาณนี้แล้วก็เพิ่มความสูงค่ะ
อ๋อนี่นะคะทุกคนส่วนใหญ่ที่ในเลี้ยงควายอย่างเงี้ยจะต้องมีไอเดียกิ๊บเก๋ของตัวเองนะคะคือจะต้องมองแม่พันธุ์ของเราเองด้วยนะคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าขาดตรงไหนบ้างอย่างที่พี่ห่ญิงแนะนำอย่างแม่บุญดีคือเขาจะเอาเจ้าไม้ก็เพราะว่าเพื่อที่เปิดเรื่องหน้า
ขาดตรงไหนใช หน้าหน้าเขาแล้วก็ความสูง
หน้าเขาของเขาความสูงของเขา
กระดูกโครงสร้างเผื่อจะเพิ่มขึ้นอีก
อืมเท่ากับว่ามาลองเสริมเผื่อลูกของแม่บุญดีนี่ก็คือจะได้ปรับโครงสร้างแล้วก็เรื่องหน้าเขาของเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้อย่างนี้เท่ากับว่าเอาเจ้าไม้มาใส่นี่ก็จะเพิ่มโครงสร้างให้มันใหญ่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่หญิงหนูมองดูที่บิ๊กภูฟาร์มนี่คือแม่พันธุ์แต่ละแม่นี่คือไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะพี่หญิงคือ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่อ่ะ
ค่ะใหญ่แล้วก็ต้องให้ใหญ่ขึ้นไปอีก
ป๊าดเหมือนเป็นนักวิจัยต่อไปคือเป็นนักเริ่มเรียน
ค่ะ แล้วใหญ่แล้วเราก็ต้องเพิ่มความความใหญ่ความสวยด้วยเติมความสวยด้วยแล้วก็ความกระดูกแข้งขาด้วยค่ะ
โห นี่เท่ากับว่าเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งท่านนะคะที่ริเริ่มแตกสายคือจะ ลองพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นไปจากที่บิ๊กภูฟาร์มมีแม่พันธุ์ที่ใหญ่อยู่แล้วก็จะให้ใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
โหพี่หญิงกะตั้งเป้าไว้บ้างไหมคะว่าจะอยากได้แม่พันธุ์ถึงระดับที่เท่าไหร่อะคะตอนนี้ที่บิ๊กภูฟาร์มนี่คือมีแม่พันธุ์นี่ร้อยห้าสิบเป็นหลักนะคะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าโหจะเอาถึงร้อยหกสิบกว่าไหมคะเนี่ยพี่หญิงหรือว่าอยาก
ก็อยากจะมีค่ะ
อยากจะมี
ค่ะ
ในมุมมองของคุณแม่เองนะคะคือความสูงความใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะใกล้เคียง
ค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะคือตอนนี้คุณแม่ก็ไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่าก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าเพิ่งจะใส่เจ้าไม้ไปติดแล้วใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ อ่ายังค่ะรอลุ้นแต่ที่แน่ๆคือตัวช่อเงินเราก็เห็นแล้วแต่ ต้องรอลุ้นอีกทีว่าน้องจะถึงร้อยหกสิบไหม
โอ้
ช่อพกา
ชาวปากานี่เขาเป็นอ่าลูก
ลูกเก้าเจริญ
ลูกข้าวเจริญโอ
ค่ะ
้
ตอนนี้ก็เก้าเดือนนะอายุเก้าเดือนก็ร้อยสามสิบกว่านิดๆอย่างเงี้ยก็ถือว่ามาดีมาก
เก้าเดือนสองร้อยสามสิบกว่า
ดูมันจะเป็นไปตามที่เราจินตนาการไหม
โอ้ยอีกปีหนึ่งก็ประมาณเกือบร้อยสี่เลยสิเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าถ้าถ้าตอนณตอนปัจจุบันนี้
ต้องดูค่ะ ค่ะต้องดูต้องดูว่ามันจะ ถึงไหม
ถ้าอยากรู้จริงนะคะก็คือท่านผู้ชมนะคะก็มาที่บิ๊กภูฟาร์มได้ลองมาสัมผัสจริงๆนะคะว่าแม่พันธุ์ที่บิ๊กภูฟาร์มเป็นแบบไหนไซส์ใหญ่
ค่ะ
เกือบทั้งนั้น
ค่ะ
ไซส์น้อยๆแทบจะไม่มี <laughs> แล้วอย่างนี้พี่หญิงนี่คัดสรรเฉพาะไซส์ big ๆอย่างนี้เลยไหมคะพี่หรือว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นความชอบส่วนตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากตัวตัวแม่พันธุ์นี่คือจะอยู่กันนานละ
ค่ะ
นานแล้วส่วนมากจะขายลูกๆประมาณเนี้ยค่ะ
อืม แต่แม่พันธุ์ของพี่หญิงนี่ก็คือเหมือนเป็นวัยเจนรุ่นวัยรุ่นเลยนะคะเนี่ยคือสามปีสี่ปียังไม่ถึงแบบ
<laughs> ค่ะ
ระดับแบบเจ็ดปีขึ้นเลยมั้งคะเนี่ยส่วนมากที่เจออย่างแม่ช่อเงินแล้วก็แม่
ค่ะค่ะ ค่ะช่อเงินสี่ปีแม่บุญดีนี่ก็
บุญดี สามปีกว่า
ค่ะตัวตัวนี้สองสามตัวนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่มาแล้ว
ๆอ๋อ
จากแม่พันธุ์รุ่นเก่าๆที่เรามี
แสดงว่าแม่พันธุ์รุ่นเก่าๆของพี่หญิงนี่ก็คือมีไซส์ใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะพี่
อ่ารุ่นเก่าๆเหรอคะก็ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะแต่ก็พอได้อยู่
ค่ะ เรามาพัฒนาเอา
ค่ะมาพัฒนาอาจจะมีคือถ้าบางตัวอ่าอ่างใหญ่อะไรประมาณเนี้ยอ่างใหญ่ก็อาจจะขาดความสูงนิดนึง
ค่ะ
ถ้าตัวที่มีความสูงอ่างใหญ่ก็อาจจะมีขาดลำตัวหน้าเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เราก็ต้องเติมเอา เลือกพ่อพันธุ์เติมเอา
นี่จาก จากที่คุณแม่ไปฟาร์มต่างๆนี่ส่วนมากผู้หญิงที่เลี้ยงนี่มีไม่กี่ฟาร์มนะคะจากที่คุณแม่เคยผ่านมารู้สึกว่าท่านที่สามมั้งคะเนี่ยที่เป็นผู้หญิงในการที่มาหันมาจัดตั้งฟาร์มเลี้ยงควายของตัวเองอย่างเงี้ยพี่หญิงมีเทคนิคในการคัดสรรแม่พันธุ์ยังไงบ้างคะพี่
อ๋อ แล้ว อ่ามันมันก็จะเรียกความชอบส่วนตัวก็ได้เนาะพี่พี่จะชอบอ่างอ่างใหญ่
ค่ะ
อ่างใหญ่อ่างใหญ่แล้วก็ ความความสูงก็ประมาณนึง
อืม
แต่หน้าเขาวงเขาแล้วก็ความสมดุลนะคะในเนื้อตัวของเขาบางบางตัวสูงจริง แต่แต่แต่จะไม่สวย
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็เลือกที่สายตา
ความชอบ
ค่ะความชอบมากค่ะ
ก็คือที่หลักๆก็คือพี่หญิงจะเน้นท้องอ่าง
ค่ะท้องอ่างค่ะ
เรื่องรังนมเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะพี่
ก็มุมมองค่ะมุมมองด้วยเหมือนกันมองมอง
อืม
ส่วนมากจะมองที่ท้องอ่างหางท้ายลำตัวแล้วก็ประทัดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ห่างท้ายนี่คือหมายถึงตรงหรือว่ายังไงคะพี่
อ่าท้ายท้ายสวยท้ายอะไรอย่างเงี้ยสมดุลสมส่วนกันอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อเหมาะกับในตัวของเขาอะไรอย่างนี้แต่โหแต่ควายของที่นี่นะคะ
ใช่
ความยาว ยาวมากมากยาวมากแล้วก็มีความสูงแข้งขาใหญ่มากเลยนะคะนี่
อ่ะ
แบบว่า มีตัวมีตัวอยากแจมอันนี้อันนี้เป็นควายแคสใช่ไหมคะเอาไว้เป็นตัว
<laughs> ว่าอันนี้ตัวเตี้ย ใช่
checker หรือว่าไงคะพี่
ก็ประมาณนั้นค่ะน้องน้องน้องให้มาประดับฟาร์ม
อืมนี่นะคะตัวนี้นิ่งมากเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
แล้วมาดูแม่บุญดีเราต่อกันดีกว่านะนี่นะคะคุณแม่นี่ อุ้งมะพร้าวใช่ไหมคะพี่หญิง
ค่ะช่วงอกจะใหญ่
ใช่ใช่
แล้วก็ความเด่นพิเศษเขาคือลำตัวก็ยาวนะคะแล้วก็ขาขาจะมาเป็นพิเศษมากตัวนี้
อื ม แต่ตรงนี้เขาใหญ่มากเลยนะหน้าช่วงอุ้งมะพร้าวของเขาเนี่ยค่ะหน้าอกของเขากว้างใหญ่ด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญช่อเงินไปแล้วตรงนี้เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
นี่ตรงสันคอแสดงว่า
เหมือนกันเลยพ่อ
พ่อเงินอุทัยตรงนี้
ค่ะ ส่งส่งไปเหมือนกันเลย
เขาบอกเงินอุทัยนี่ช่วงนี้ ช่วงนี่ช่วงเนี้ยช่วงสันคอ
ค่ะ
โหน่ากอดมากเลยค่ะใครสนใจมาที่บิ๊กภูฟาร์มได้พี่หญิงพร้อมพร้อมแบ่งปันพี่พี่หญิงพี่หญิงแอบกระซิบมาค่ะ
ค่ะ <laughs> พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมแบ่งดูเท้าของเขาเท้าใหญ่มากเลยนะคะ
เท้าแข้งขาจะใหญ่ตัวนี้ค่ะ
ค่ะใหญ่ใหญ่เหมือนใหญ่แบบ
ใหญ่บึ้ม
ที่ผ่าน ที่ผ่านมาคือเหมือนใหญ่ทุกตัวนะพี่หญิงจากที่หนูสัมผัสช่อเงินตัวแรกก็ก็ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่า
แต่รู้ โอ้ยแต่อันนี้เพิ่งสามปีกว่าๆเองนะคะเนี่ยโห
<laughs> ใช่
นิ่มมากเลยดูดูขาเขาใหญ่มากเลยนะคะนี่ดูไม่ว่าจะเป็นเล็บเท้าของเขากลมมนทุกอย่างแต่ก็ที่สำคัญคุณแม่แอบเห็นรังนมของเขาด้วยนะคะตัวนี้ตัวนี้นี่มีความสวยอย่างที่พี่หญิงบอกคืออ่าเรื่องความยาวของเขาได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงไหล่หน้าคู่หน้าของเขามีความ smooth ในตัวของเขา มีความไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตาของเขานะคะหน้าตาของเขาจมูกจมูก
หน้าตา จมูก จมูกดังดังโด่งดังโด่งดังโด่ง
จมูก ใช่จมูกโด่งมากเลยนะคะนี่คือรู้สึกว่าจะโด่งกว่าช่อเงินด้วยนะคะตัวนี้มีจมูกเป็นสันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเหมือนควายลูกครึ่งมากเลยอะตรงเนี้ยค่ะเนี่ยดู เป็นขนสีทองทองนี่ อ่าสไตล์ของเขามาเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนพี่หญิงหวีให้เขาเลยนะคะเนี่ย
<laughs>
เหมือนเหมือนพี่หญิงหวีเขาคือแบบเรียบมากเลยอ่ะ
ตัวเองตัวเองไม่มีเวลาหวีเลย <laughs> ไปธรรมชาติ
จมูกใช่ธรรมชาติธรรมชาติของเขายังสวยขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่าสันจมูกของเขาหูหน้าตาของเขายาวมีความสวย
หน้าหน้ากลมมาก
สวยความสวยถ้าเป็นคนก็คงจะส่งเข้าประกวดนางสาวไทยได้ นี่คุณแม่แอบมาดูตรงช่วงท้ายของเขาแม้จะเขาเป็นวัยรุ่นแต่สรีระช่วงนมของเขานะคะเริ่มใหญ่คุณแม่แอบมาดูช่วงท้ายของเขานะคะอย่างที่พี่หญิงบอกคือบั้นท้ายค่อนข้างที่จะสวย กระดกมากเลยโคนหางใหญ่มากเลยนะคะแล้วที่สำคัญคุณแม่รู้ทริคมาว่าจับโคนหางต้องหางโคนหางต้องปิดอวัยวะเพศมิดนะคะตอนนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างที่จะมิดเหมือนกันนะคะนี่เขาไม่ให้จับนะคะแต่คุณแม่อยากจับนะคะเขาโชว์มากโชว์บั้นท้าย
หวง หวง
ห่วงบั้นท้ายมากเลยนะคะนี่โอ้ยแล้วก็ดูรังนมของเขานะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอ่าช่วงสามขวบกว่าๆแต่นมฐานนมของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะคะนี่นะคะหูใหญ่มากใหญ่ใหญ่แค่ ใหญ่อะเขาห่วงค่อนข้างห่วงหน่อยแต่คุณแม่แอบดูนะคะว่า ถึงเขาจะเป็นแค่สามขวบกว่าๆแต่ฐานนมของเขามีความใหญ่ความกว้างมากเลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าฐานนมใหญ่ การเลี้ยงลูกจะต้องดีด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ละตัวไม่ธรรมดาเขายังสามารถโตได้อีกนะคะเนี่ยพี่หญิงเพราะว่าช่วงตรงนี้เขายังเหลืออีกเยอะเลยอะ
ได้เยอะเลยค่ะ ยังเหลือเยอะค่ะ
แล้วอย่างตัวนี้ถ้ามีคนแบบมาขอแบ่งปันอย่างนี้แบ่งไหมพี่ตัวนี้
แบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่งด้วยโอ
ค่ะ
้
แบ่ง
พี่หญิงบอกแล้วนะคะว่าตัวนี้ก็แบ่งเหมือนกันนะคะใครสนใจมาติดต่อพี่หญิงได้นะคะที่ Big Pool Farm นะคะ
ค่ะ แบ่งมาชมตัวจริงก่อน
อ่ามาชมตัวจริงก่อนถ้าชอบแล้วค่อย
ได้ค่ะได้
ค่อยค่อยค่อยเจรจากันกับพี่หญิงนะคะ
ได้ค่ะ
จูดี้
จูดี้จูดี้
จูดี้ชื่อเหมือนผลิตภัณฑ์ของเกาหลีนะคะนี่จูดี้โอ
เด้อ
้เจ้าเนื้อมากสายเพชรนี่เจ้าเนื้อมากทำไมพี่หญิงชอบสายนี้เป็นพิเศษเหรอคะหรือหรือว่ายังไงคะพี่เพราะว่ามี
ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะตอนตอนซื้อมาที่แรกไม่รู้สายไหนเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
อ่าแล้วใครบอกพี่หญิงอะคะว่ามาสายเป็นสายเพชรอุดรอะไรอย่างเงี้ยคะพี่
อ่าก็ไปสืบ หลังๆมาก็ไปสืบดูว่ามาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อเกิดจากความสงสัยของตัวเราเองอืม
ใช่ ตัวนี้แม่จูดี้เป็นแม่ของบุญดี
อ๋อเพิ่งนั่นสามสามเดือนก็สามปีกว่ากว่า
ตัว ใช่ค่ะ
โหลูกเขาสูงกว่าแม่นะคะเนี่ย
ค่ะและมีลูกสาวอีกตัวหนึ่งอยู่ที่เทพารักษ์ฟาร์มจะสูงกว่าพี่บุญดีอีก